น้องจะสัมผัสนี้ไม่ออนนางนางนี่
เอาไหม
นางนั่งนี้ อันนี้คือวิธีการทำลาบทางเหนือนะคะ อันดับแรกนะคะ ไม่มีอะไรเนาะยายเนาะใส่น้ำมันพอยังพอไหม
เอาเอ๊ะ จ้าจ้า จ้าเอาพอละพอละ
นี่น้ำมัน
ค่ะน้ำมันหนึ่งอย่างนะคะ
เออพอละน้ำมัน อ้าว
และอันนี้คือน้ำพริกลาบของเรานะคะ
เออ
เอาน้ำใส่
ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่ไปสองกับเนาะ อันนี้นี่กับหนึ่งก่อน
โอ้ยเพชร
อันนี้น่าจะเผ็ดแล้วเนาะ
พอ มันจะเผ็ด
แค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะคะ
เอาน้ำใส่หน่อย
เซตนี้ของเราก็คือเซตชุดนี้ของเรานะคะได้20กับนะคะ200 บาทค่าส่ง30 บาทค่ะมีเก็บปลายทางนะคะ
เอาน้ำมันใส่หน่อย
น้ำหน่อยได้ไหม น้ำหรือน้ำมัน
หน่อยเดียวหน่อยเดียว
น้ำมัน
น้ำมันอีกนิดนึงนะคะไม่ยากนะคะ
อืม
วิธีการทำง่ายๆเลยเนี่ยค่ะหอมๆเนี่ยน้ำ
เอาละ
เอาน้ำใส่หน่อย
พริกลาบของเรา สามารถประยุกต์ทำยำไก่อะไรก็ได้ค่ะ
น้ำใส่หน่อย
น้ำใส่นิดนึงยาย
น้อยเดียวน้อยเดียว
หน่อยอ่ะตักเลยก็ได้ที่เป็น
ตักเนี่ย
อ่ะ
เออ
โอเค นี่วิธีการทำง่ายๆ
อร่อยดี